สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา มื้อนี้พอดีพระเอกเลาไปไขตู้จดหมายมาเด้อค่ะ เลาได้อันนี้จาก อิหยังเกาะ driver license นี่ใบขับขี่ อันนี้ department ใบขับขี่เพิ่นส่งมาให้จูลี่เด้อค่ะ จูลี่เปิดเบิ่งแล้วล่ะ รู้แล้วล่ะว่าแม่นหยัง แล้วก็อีกอันนึงนี่ก็สิเป็น Mt Baker Imaging อันนี้สำหรับจูลี่ แมมโมแกรมจูลี่เด้อค่ะ เพิ่นส่งมาเตือนว่าฮอดเวลาที่จูลี่จะต้องไปหาหมอเช็คตรวจแมมโมแกรมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอันนี้ก่อน นี่ เรามาเบิ่งอันแรกก่อน แรกนี่สิเป็นมาจากใบขับขี่เด้อค่ะ เพิ่นนี่ส่งมาให้จูลี่ สำหรับให้จูลี่ไปต่อใบขับขี่ อันนี้ก็สิเป็นอันที่ว่าให้เราส่งใส่ซองส่งไป จูลี่บ่ต้องไปเฮ็ดอยู่อันนั้นเด้อค่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดอยู่ศูนย์ทำการเด้อค่ะ ช่วงนี้เพิ่นให้ต่อทางอันไปรษณีย์ได้ นี่ อันนี้จูลี่ปิดข้อมูลส่วนตัวไว้เนาะค่ะ ปิดข้อมูลส่วนตัวของจูลี่ไว้ นี่เพิ่นสิมีจดหมายมาเตือนเฮาแบบนี้ค่ะ จดหมายมาเตือนเฮาให้เฮากรอกรายละเอียด แล้วก็ส่งคืนไปกับเช็คเด้อค่ะ เพิ่นสิบอกมาว่าค่าใช้จ่ายเท่าใดเท่าใดเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิบอกรายละเอียดมาว่าให้เฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งใด มีค่าใช้จ่ายเท่าใดเท่าใด สำหรับใบขับขี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ นี่ใบขับขี่จูลี่ ได้เวลาต่อใบขับขี่แล้วค่ะ แล้วก็อีกใบหนึ่งนี่สิเป็นแมมโมแกรมจั่งจูลี่บอกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเตือนเข้ามา เพิ่นก็สิบอกเข้ามาว่า เพิ่นสิเตือนเข้ามา เพิ่นสิบอกมาว่าฮอดเวลาที่สิต้องไปเช็ค อันนี้จูลี่สิไปปีละเทื่อเด้อค่ะ ต้องเข้าไปเช็คปีละเทื่อ นี่เพิ่นสิมีเตือนเข้ามาแล้วว่า จูลี่ต้องโทรเข้าไปก่อนค่ะ ต้องโทรเข้าไปก่อน แล้วก็โทรเข้าไปนัดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่พี้เฮาบ่ได้แบบว่าย่างเข้าไปตรวจได้เลยเด้อค่ะ เฮาต้องโทรเข้าไปแล้วก็นัดเพิ่นว่ามื้อใดมื้อใดจั่งซี้ เพิ่นก็สิมีบอกมา เพิ่นก็สิมีบอก อันนี้รายละเอียดสำหรับจูลี่เด้อค่ะ เพิ่น อันนี้สิเป็นข้อมูลส่วนตัว เนี่ยค่ะ เนาะพี่น้อง มื้อนี้มาแชร์ประสบการณ์เด้อค่ะ มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ เกี่ยวกับใบขับขี่ ใบขับขี่กับเกี่ยวกับตรวจ แมมโมแกรม แมมโมแกรมนี่ตรวจ ทรวงอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตรวจทรวงอก นี่ใบขับขี่ใบเก่าจูลี่ ที่ต้องได้เปลี่ยนใหม่แล้ว ฮอดเวลาเปลี่ยนแล้วเด้อค่ะ นั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้จูลี่มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้อง หาเทื่อทั้งบ้านเฮามันสิบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ทั้งนี้กับทั้งบ้านเฮาก็สิแตกต่างกันนี่ จูลี่ก็เลยมาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดช่วงนี้ แต่กี้เฮาก็เข้าไปต่อข้าง เข้าไปต่ออยู่ศูนย์เพิ่นเด้อค่ะ จูลี่ก็ไปต่อที่ศูนย์ทุกปี นี่มีปีนี้ละเพิ่นให้ต่อทางจดหมายได้ ต่อทางไปรษณีย์ได้ นี่ เลยมาแชร์สู่กันฟัง สู่กันเบิ่งเนาะ ซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย